สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะขอพูดถึงเกิร์ลกรุ๊ปที่กำลังมาแรงมากๆนะคะ อย่าง Brave Girl นั่นเองนะคะ ซึ่ง Brave Girl นะคะถือว่าเป็นปาฏิหาริย์พลิกชีวิตของวง Brave Girl เลยนะคะ เพราะว่าเป็นวง เกิร์ลกรุ๊ปที่อายุวงเนี่ย สิบ ปีนะคะ ที่เกือบจะถูกยุบวงไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็สามารถกลับมาคว้าอันดับหนึ่งนะคะ จากชาร์ตต่างๆได้สำเร็จเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งหลังคลิปเต้นเพลง Rollin' นะคะ ก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตเนี่ยถึงความประทับใจที่มีต่อพวกเธอนะคะ ก็เลยกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ช่วงข้ามคืนเลยนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ทำนองนี้นะคะ ก็อาจจะคุ้นๆหูแฟนคลับชาว เคป๊อป กันอยู่สักหน่อยนะคะ เพราะว่าก็มีหลายๆวงนะคะที่มีคลิปออกมาเป็นไวรัลนะคะ ทำให้กลับมาโด่งดังอีกครั้งนะคะ เมื่อสี่สาวนะคะ วง Brave Girl เนี่ยเขากลับมามีชื่อเสียงแบบพลิกชีวิตในช่วงข้ามคืนนะคะ จากคลิปวิดีโอที่เป็นกระแสในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาก็ได้รับความสนใจจากชาวเกาหลีจำนวนมากนะคะ จนทำให้เพลง Rollin' เนี่ยที่ถูกปล่อยออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ หรือว่าเมื่อ สี่ ปีที่แล้วเนี่ยกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งนะคะ โดยพวกเธอเนี่ยก็เป็นที่รู้จักแล้วก็ถูกรับเชิญไปออกรายการต่างๆนะคะ อย่างต่อเนื่องเลย สำหรับสาวๆวง Brave Girl เนาะก็เป็นวงไอดอลอีกวงนะคะ ที่มีชีวิตการพลิกผันหลายครั้งนะคะ เขาต้องรอคอยกันมาอย่างยาวนานกว่าที่จะสำเร็จบนถนนสายไอดอลอย่างชัดเจนมากขนาดนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย หลังจากคลิปของยูทูบเบอร์รายหนึ่งนะคะ ที่เขาก็ได้ตัดต่อแสดงแสดงสดของเพลง Rollin' นะคะ ของสาวๆ Brave Girl ทั้งในรายการเพลงแล้วก็การแสดงบนเวทีต่อหน้าเหล่าทหารในกรมนะคะ พร้อมกับความเห็นจากชาวเน็ตที่มีต่อเพลงแล้วก็สมาชิกของวงนะคะว่าเป็นเพลงสุดฮิตของเหล่าทหารที่ทุกคนเนี่ยสามารถร้องตามเต้นตามกันได้นะคะ เป็นเพลงสดใสที่มอบพลังที่มอบพลังงานบวกให้กับทุกคนนะคะที่ได้ยิน รวมไปถึงการแสดงของพวกเธอบนเวทีนะคะ ที่สดใสร่าเริงแล้วก็รอยยิ้มบนใบหน้าที่มาจากใจจริงนะคะ ไม่ใช่รอยยิ้มที่พยายามฝืนยิ้มนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะคะ ทำให้เห็นว่าพวกเธอเนี่ยมีความสุขในการแสดงจริงๆนะคะ จากกระแสในคลิปนั้นนะคะ ก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยหลายคนเลยกลับมาฟังเพลงนี้กันนะคะ ในชั่วข้ามคืน ทำให้เพลง Rollin' นะคะ ทยอยขึ้นไปอันดับหนึ่งของชาร์ตเพลงชื่อดังในเกาหลีมากมายนะคะ จนสามารถทำสถิติ Perfect All Kill นะคะ หรือว่าสามารถขึ้นครองอันดับหนึ่งบน Stream Streaming Chart ของเกาหลีได้นะคะ ทุกเจ้าเลยนะคะในเวลาเดียวกัน โดยศิลปินไอดอลวงแรกนะคะ ที่สามารถทำได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ถือว่าเป็นไอดอลวงแรกเลย ซึ่งก็ต่อจากเพลง Celebrity ของ ไอ ยู นะคะ ที่เป็นเพลงของศิลปินเดี่ยวหญิงที่ทำ Perfect All Kill เพลงแรกในปีนี้นะคะ ถ้าเป็นไอดอลวงแรกก็จะเป็น สาวๆ Brave Girl นั่นเองนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ นอกจาก Brave Girl นะคะ ก็นอกจากนี้นะคะ Brave Girl เนี่ยเขาก็ได้รับเชิญให้ขึ้นไปโปรโมทเพลง Rollin' ในรายการเพลงต่างๆนะคะ หลังจากที่เพลงนี้ถูกปล่อยออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สุดท้ายนะคะก็สามารถคว้าอันดับหนึ่งในรายการเพลงหลายๆรายการได้สำเร็จนะคะ ซึ่งยูจองนะคะ สมาชิกในวงก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าก่อนที่เพลง Rollin' จะกลับมาโด่งดังอีกครั้งเนี่ย พวกเธอนะคะก็เคย นั่งคุยกันว่าอาจจะถึงเวลาที่จะต้องยุบวงกันจริงๆแล้วนะคะ ก่อนวันที่คลิปวิดีโอนั้นจะถูกอัปโหลดแค่วันเดียวเท่านั้น อันนี้นะคะก็คือ เหมือนว่าวงเนี่ยมาจนถึงทางตันและคิดว่าไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อมีคลิปวิดีโอนั้นอัปโหลดมาวันเดียวเนี่ยทำให้สาวๆเนี่ยกลับมาโด่งดังกันอีกครั้งเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาขอทำความรู้จักกับสมาชิกในวงหนึ่งคนนะคะ นั่นก็คือยูจองนั่นเอง ซึ่งยูจองนะคะก็ถือว่าได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะในขณะนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักกับยูจองกันนะคะ ยูจองเนี่ยเกิดที่เมืองซูวอนนะคะ เกาหลีใต้ แล้วเขาเนี่ยก็เรียนที่โรงเรียนนานาชาติในฮ่องกงนะคะ ทำให้ยูจองเนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องมากๆเลยนะคะ เธอเนี่ยเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ Brave Girl ในปี สองพันสิบห้า นะคะ ยูจองถูกเลือกให้เป็นสมาชิกที่มีความน่ารักมากที่สุดนะคะ ด้วยภาพลักษณ์ที่เราเห็นนะคะ ก็ นิสัยขี้เล่นของเธอด้วยนะคะ แถมเธอเนี่ยก็ยังเคยเลียนแบบท่าทางของ ซี อี โอ อย่าง Brave Brother อีกด้วยนะคะ แม้ว่าเธอจะขี้เล่นนะคะ แล้วก็เป็นสมาชิกที่ช่างพูดมากที่สุดในวงนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่ให้กำลังใจเพื่อนๆในวงอยู่เสมอนะคะ ซึ่งงานอดิเรกของยูจองก็คือการพาสุนัขสามตัวเนี่ยไปเดินเล่นในทุกๆวันนะคะ แล้วก็มีอ่านหนังสือแล้วก็ฟังเพลงด้วย ซึ่งเธอนะคะเป็นแฟนเพลงตัวยงของศิลปินอย่างเรนอีกด้วยนะคะ ซึ่งอาหารสุดโปรดของเธอก็คือต๊อกโบกีแล้วก็ซูชินั่นเอง แต่ว่ายูจองจะบอกว่าเป็นคนที่ไม่ชอบขนมหวานแล้วก็แตงสุดๆเลยนะคะ น่าจะแตงทุกชนิดเลยนะคะที่ยูจองไม่ชอบ แล้วยูจองเองนะคะ เขาก็เคยได้ปรากฏตัวบนแพ็กเกจมันฝรั่งทอดนะคะ ด้วยการที่แฟนๆเนี่ยทุ่มเทกันนะคะ รวมตัวกันซื้อหุ้นของบริษัทขนม แล้วก็ลงชื่อเสนอให้เธอนะคะ ยูจองเนี่ยยังได้เคยเข้าร่วมแข่งขันในรายการ Survival the Unit นะคะ ร่วมกับเอินจี แล้วก็คว้าอันดับที่ สามสิบเจ็ด ของรายการมาได้นะคะในตอนนั้น ที่ผ่านมานะคะยูจองเนี่ยก็ได้มีผลงานที่เรียกเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆนะคะ ด้วยการที่เธอเนี่ยไปถ่ายแบบนะคะสำหรับยูจองเนี่ยก็ลุกขึ้นมาสลัดผ้านะคะ โชว์ความเซ็กซี่ของเธอนะคะ ที่ทำเอาแฟนคลับเนี่ยต่างตะลึงกันไปเลยนะคะ กับภาพปกนิตยสาร Maxim Korea นะคะ ในเดือนมิถุนายน สองพันสิบเจ็ด นะคะ กับแฟชั่นชุดบอดี้สูทสีชมพู แล้วก็เดรสวันพีซนะคะ โดยได้คอสเทนนิสสีฟ้านะคะ เป็นพื้นหลังในตอนนั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งยูจองนะคะ ก็หลังจากที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาก็ได้ออกมาเปิดเผยความยากลำบากทางการเงินของเธอนะคะ ในอดีต ขณะที่เธอเนี่ยโปรโมทกับวงนะคะ เธอก็เล่าว่า ฉันเนี่ยรู้สึกขอโทษเสมอต่อบริษัท ท่ามกลางความล้มเหลวจากจากอัลบั้มของเรานะคะ แต่ว่าบริษัทเนี่ยก็ยังคงปล่อยอัลบั้มให้เรา แต่อีกทางนึงเราก็ไม่ได้รับแม้แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของกำไรเลย ขณะที่เราได้รับเงินลงทุนนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่เราทำสำเร็จ ซึ่งก็มีคนมากมายนะคะ ที่ไม่รู้ว่าวง Brave Girl เนี่ยกำลัง comeback อยู่ แล้วก็มีคำพูดคำพูดหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนมักจะใช้กับวงว่า ไม่ว่าวงจะทำอะไรนะคะ ก็ไม่มีทางสำเร็จแน่นอนนะคะ ซึ่งเธอก็กล่าวว่าเราไม่ได้รายได้เพียงพอจากการแสดงที่หน่วยทหารนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยชอบยืนบนเวทีจริงๆ เราทุกคนรู้ดีว่าถ้าถ้าพวกเราคนใดคนหนึ่งยอมแพ้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ว่าพวกเราทั้งสี่คนก็ยังคงสู้แล้วก็พูดว่าเราจะทำการแสดงด้วยกันอย่างน้อยสักหนึ่งครั้งนะคะ โดยการปล่อยอีกอัลบั้มหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ยูจองก็ได้เปิดเผยว่าสุดท้ายแล้วสมาชิกวง Brave Girl เนี่ยก็ได้รับเงินก้อนแรกของพวกเธอนะคะ หลังจากเดบิวต์มายาวนาน หก ปี ซึ่งเธอก็เผยว่าปัจจุบันนะคะ พวกเราได้รับเงินแล้วนะคะ อันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางเว็บไซต์นะคะ ยูแซบ นะคะ ที่ออกมาแปลบทความในรายการที่ยูจองพูดนะคะ ซึ่งนะคะเราก็ถือว่าวง Brave Girl นะคะ ปัจจุบันถือว่าเป็นวงที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจวง Brave Girl กันด้วยนะคะ